ครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ที่รักในเกมกีฬาตกปลาครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดครับก็มีโอกาสได้มาตกปลาเหมือนเดิมครับ ก็เป็นหมายธรรมชาติครับวันนี้ก็จะมาเล่น นี่ฮะหน้าดินนะสามหลัง มีหน้าดินนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ลงหลิวนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน ลงยากเพราะว่าฝั่ง มันค่อนข้างจะลงยากครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ครับผมว่ามันเป็นยังไงสภาพไม้ ก็เป็น สูงเลยนะภาพไม้มันก็ ลงยากครับหลิว น่าจะลงยากครับตรงนี้มันวางยาก วันนี้ผมก็มาเล่นหน้าดินสามหลังนะ เนี่ย คันหน้าดินสามหลังวันนี้ ก็หวังว่าจะเจอตัวครับ หลังจาก ไม่ได้เจอมานาน นี่ภาพอากาศเป็นไม้ของธรรมชาตินะครับ โอ้ยาวไปนู่นนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าเป็นยังไงครับกับหน้าดินของเรา ไปครับผม นี่ครับเหยื่อ นี่ฮะเหยื่อผม เดี๋ยวก็มีลำแยมโลแล้วก็ขนมปังครับ ก็มาลุ้นว่าสามชนิดนี้มัน จะจะมีตัวมากินหรือเปล่า ไปเลยครับผม หลุด โอ้โห หลุดไปแล้วท่านผู้ชม ไม่ทัน เบ็ดง้างแล้วครับ เซ็ง โอ้ หลุดอีกแล้ว
อย่าอย่า อย่าอย่าจะอายไหมนี่เพชร
ตัวเดิมนี่เบ็ดตัวเดิม เราไม่ต้องวัดแรง
หนึ่งเนี่ยวะ
เรากันอีกแล้วเหรอ
เด็กกันไหนกันนู้นเด็กกันนู้นเยอะ นึกเลยไง
เล็กว่ะ
เมื่อก่อนเป็นท้องนาตกโคตรมันเลย
โอ้ยปนินเข้าใกล้ ตอนตัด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 ใกล้
กดแล้วกดแล้วกดแล้วเอาเบาเบาเบาโอ
เบาแล้วหลุด
แรง้
ย
แล้ว
แรงเหลือเกินนี่
เฮ้ยมือ
มันหลุดไปแล้ว
โอ้ยวัดแรงเลยหลุดแล้วมั้งนะ
ไม่ใช่มันอันนี้ไงมันหลุดตั้งแต่มันกดแล้ว
ปากติด
นะ กดหัวทิ่มเลยนะ
นี่ไง
วัดแรงจัด ได้เกตไหม
มันไม่ได้เบิดเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยชีวิตนี้
โอ้ยกด กดหัวทิ่มเลย
อืม
วัดแรงใจกดหัวทิ่มเลย
เอาใหม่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 
กด กดหน้าอยู่นะโอ้ยกดแรงเลย
อืมกดหน้าอยู่แล้ว
ไว้มันมันหลุดอัน
แต่ถามในใจลึกๆเสียดายเหมือนกันนะแหม ทำไงได้ของมันจะหลุดนะ
ไปโล ไปโลนะ
โหปลารุ่นขวดน้ำเลยนะ
อ๋อเออ
โอ้ยไม่ยังไม่ทัน
อะไรของพี่จอยวะนะ
เอ๊ะทำไมวะนะตึกแค่ไม่เลยอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ย
ขนาดนี้ยังไม่โดนเลยนะ
ตีแล้วนะวันนี้นะ
ตึกตึกอยู่
ยอมเลย
เหยื่อร่วนนี่เหยื่อเหนียวอะเข้าตอดแตกไวเลย
เซ็งแล้วเว้ยมัน มา อู้ มาแล้วครับท่านผู้ชม อู้ เกือบไม่ได้ ฮะ กดเลยนี่ แล้วมาแล้ว นี่ครับ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยนะ นี่ก็ไซส์โลได้นะ นี่ครับ ตัวแรกครับมันกดไปหลายทีไม่ได้ครับเนี่ยมาแล้ว โอ้ สวยเลยนี่ ครับก็วันนี้ก็ หมดเวลาตกปลานะครับก็ค่ำแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเกือบไม่รอดครับวันนี้ เป็นปลานิลไซส์ใหญ่อยู่นะก็ไซส์สวยอยู่ พลาดหลายตัวครับวันนี้ ก็ เบ็ดง้างบ้างหลุดบ้างอะไรบ้างโอ้ เซ็ง ก็ไซส์สวยอยู่นะครับ นี่ไซส์ก็ น่าจะโลได้แล้วตัวนี้ น่าจะโลเลยแหละ นี่ ไซส์โลนะครับตัวนี้ก็ เกือบไม่รอดครับ เดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ กับทริปตกปลานิลเดี๋ยวมาแก้แค้นใหม่ครับ มานี่นะครับ มาแก้แค้นกันใหม่ครับ ไปครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม